เรื่องนี้ก็เกี่ยวข้องกับความง่วงเหมือนกันบางทีมันก็ห้ามไม่ได้นะคุณผู้ชมคนมันง่วงมันก็อยากจะนอนน่ะแต่ว่ากรณีนี้สิคะมันง่วงผิดที่อาจจะเป็นอันตรายได้นะคะ
โอ้ยไหวไหมเนาะ โอ้ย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  โอ้ย โอ้ย รถออกมาที่โต๊ะเลยน่ะ โอ้ย
โอ้ยคุณพี่
ครับ
อยู่ท้ายกระบะแล้วก็นั่งตรงที่มันเป็นขอบขอบริมริมด้วยอะค่ะ
เออ
เนี่ยกลัวเหลือเกินว่าเดี๋ยวจะสัปหงกลงไปแล้วหัวคำมัมลงไปที่พื้นนะคะ
คือถ้ามาอีกฝั่งหนึ่งนะ
เอ้ย
หลุดจากกระบะเลยนั่นน่ะ
เป็น
แล้วเราอีกคนนึง
อีกคนนึงนี่ยังยังยังมีสติดีอยู่ยังตื่นอยู่แต่ก็คอยแอบเหลือบดูเพื่อนเป็นระยะระยะ
แต่ คำถามคือไม่เรียกเพื่อนเลย
เขาดูอยู่เขาคอยดูอยู่ก็กะ
เอาดูอยู่นะ
สังเกตการณ์
ว่าคงจะดูทันน่ะถ้าหากว่าเพื่อนสัปหงกมาอีกฝั่ง
เออเออนี่นี่ต้องอย่างนี้เออ
อันนี้ไง มีปลุกมีปลุก
ตีเข่าหน่อยปลุกตื่นได้แล้วเพื่อน
แต่ยัง ยังไม่ตื่น
เอายังไม่ตื่น
ก็คงเพลียจริงๆอะค่ะ
อืม
คงทำงานหนักกันแหละคุณผู้ชมแต่แบบเนี้ยเราเห็นก็แอบเป็นห่วงนะคะก็เลยอยากจะฝากแล้วกันนะใครที่จะต้องเดินทางจะต้องมีการนั่งรถแบบเนี้ย
อืม
ระมัดระวังตัวเองกันด้วยถ้ารู้ว่าง่วงเนี่ยก็แอบงีบหลับได้นะแต่ขอให้อยู่ในที่ที่ปลอดภัยจะดีกว่า
จะบอกแบบนี้บางทีเนี่ยนะ กลางคืนเนี่ยทำเป็นซ่า
แล้ว
พอเช้ามา
ทำเป็นง่วง
แหมบางทีกลางคืนมันก็มีภารกิจที่ต้องทำ
ทำอะไร
อ้าวหลายอย่างบางคนทำงานกลาง
เออ
อ่ะคุณไม่รู้อ่ะเขาทำอะไรคุณไม่รู้อ่ะคุณเข้าไปดูใน
คืนกะกลางคืนไง
Facebook สิเขาทำอะไร
เออ
ทำอะไรครับ
มีภารกิจหลายอย่าง
อย่างเช่น
เอ้าเลี้ยงลูกงี้เอออย่างนี้ทำการบ้านทำงานอย่าง
เออ
เออ
นี้หลายสิ่งหลายอย่าง
เออ
อ่ะคุณไม่รู้
คุณยังไม่เข้าใจคุณยังไม่เข้าใจ
คุณคุณไม่รู้ไงเขาทำอะไรเขาถึงไปหาหมอเขาทำอะไร
คนเขามีงานมีการทำ
<laughs> ฮะ
เฮ้ยนี่ทำจนหาหมอเลยเหรอ
ฮะ
ฮะ
หมายถึงทำงานบ้านจนหาหมอเลยเหรอ
คือเครียดมากใช่ไหมคุณหมายถึงอย่างนั้นใช่ไหมอาจจะต้องแบบไปรักษาหาหมอให้ช่วยดูแลกินยากินอะไรไป
ใช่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  เฮ้ยในความคิดผมเป็นอย่างอื่นหมดแล้วล่ะ
เอาเป็นว่าถ้านอนไม่พอก็นอนพักผ่อนให้พอมากขึ้นร่างกายก็จะได้ไม่อ่อนเพลีย
เออ ใช่
รักและเป็นห่วงคุณนะ
ขอบคุณมากค่ะ